สวัสดีตอนเช้าๆ ครับทุกคน เช้านี้ก็พาเพื่อนลงมาดูทุเรียนกันบ้างครับทุกคน หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งเอาใบชุดแรกนะครับ ใบก็เริ่มเพสลาดนะ เริ่มจะแก่นะครับ ก็มีแมลงกัดบ้างนะครับทุกคน เนื่องจากฝนตกนะครับ เราก็พ่นยา พ่นยาไม่ได้ พ่นยาไปฝนก็ตกลงมาใส่นะครับ ทำให้ยาของเราหมดฤทธิ์นั่นเองนะครับทุกคน ฝนชะล้างไป ก็มีบ้างนะครับ แมลงพวกแมลงปีกแข็งนะมากัดกินนะครับ ก็เป็นใบชุดแรกนะครับ เริ่มเพสลาดเริ่มจะแก่แล้วนะครับทุกคน หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งไปประมาณ 1 เดือนได้ ยอดก็ออกมาเริ่มแก่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาชุดที่สองแล้วนะครับทุกคน ให้ใบแก่ก่อนนะครับ ใบแก่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งแขนงออกเพื่อกระตุ้นใบที่สองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับทุกคน หลังจากที่ใบแรกเราจะใส่ตัวหน้าสูงๆ นะครับ สูตรปุ๋ย ใบที่สองเราก็จะใส่สูตรเสมอนะครับ ปีนี้ก็หวังไว้นะครับ สี่ต้น ที่เราจะเอาผลผลิตนะครับทุกคน ตัวนี้ก็แทงยอดหลังเพื่อนนะครับ ตัวนี้จะช้าสุดนะครับต้นนี้ ยอดอ่อนเพิ่งออกพรึบเลยนะครับต้นนี้ ในช่วงนี้นะครับ เราต้องเอาแมลงให้อยู่นะครับทุกคน เพื่อรักษาใบไว้นะครับ ถ้าเราไม่พ่นยาป้องกันแมลงนะครับ ใบของเราก็จะโดนแมลงกัดกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟนะครับ แมลงปีกแข็งพวกนี้ นี่ ไอ้ตัวนี้ก็กินนะครับทุกคน แมลง คล้ายๆ แมลงเต่า แมลงเต่าเหล็ก ตัวนี้ก็กัดกินใบได้นะครับทุกคน เนื่องจากฝนตกนะครับ ใบก็มีบ้างนะครับ ที่โดนแมลงกัดกินนะครับทุกคน แหว่งๆ นี่คือโดนแมลงกัดนะครับ นี่ครับ ก็มีบ้างแต่ใบเราเยอะนะครับทุกคน ดูใบใหญ่ขนาดไหนนะครับ ชุดแรกก็จะใส่แบบปุ๋ยแบบตัวหน้าสูงๆ นะครับทุกคน นี่ ระยะนี้คือระยะแบบต้องการปุ๋ยนะทุกคน ระยะนี้ใส่ปุ๋ยได้ใส่นะครับ ห่างกัน 15 วัน 15 วันครั้งได้ ดูรอบใบของเรานะครับ ใบลักษณะนี้คือใบแบบต้องการปุ๋ยนะครับ ถ้าห่าง ต้องใส่ห่างกันประมาณ 15 วันนะครับเพื่อน ใส่น้อยๆ ใส่บ่อยๆ นะครับ อย่าใส่เยอะนะครับเพื่อน ประมาณต้นละ 5 ถึง 6 กำมือนะครับ ผมใส่รอบๆ ทรงพุ่มนะครับ เวลาใส่ปุ๋ยใส่รอบๆ ทรงพุ่มนะครับทุกคน นี่ระยะนี้คือระยะที่ผมใส่นะครับ ใส่รอบๆ ทรงพุ่มนะครับ เพื่อล่อนะครับ เพื่อล่อรากทุเรียนเดินออกมานะครับ รากเดินออกมา กิ่งก็จะโน้มลงมาตาม กิ่งก็จะตามมา กิ่งก็จะตามรากมานะครับ ชิดโคนไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่รอบๆ ทรงพุ่มนะครับ การใส่ปุ๋ยใส่รอบๆ ทรงพุ่ม เนี่ย ชายใบ ชายทรงพุ่ม เพื่อเรียกรากเขาออกมานั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ยอดกำลังพรึบนะครับ ต้องพ่นยารักษาใบนะครับ ดูใบใหญ่มากทุกคน เนี่ย ทุเรียนสมบูรณ์ใบจะใหญ่อย่างนี้นะครับทุกคน นี่กำลังแบบแตกใบอ่อน ปีนี้ก็สี่ต้นนะครับ มีลุ้นให้ผลผลิตนะครับ ปีที่แล้วก็ออกดอกทุกต้นนะครับ แต่ก็เอาลูกได้แค่ต้นเดียวนะครับ ที่อยู่ให้เราได้ลิ้มลองผลผลิตก็ติดแค่ต้นเดียวนะ นอกนั้นก็ร่วงหมด เนื่องจากสภาวะอากาศแล้วก็ความแห้งแล้ง แล้วก็ฝนมากระแทกนะครับ ทำให้ลูกหลุดร่วงนะครับทุกคน แต่ปีนี้กะว่าจะเอาให้ได้สี่ต้นนะครับทุกคน มาลุ้นกันว่าช่องเกษตรไทภูจะทำได้หรือเปล่า ทำให้ติดลูกสี่ต้นนะครับ ที่สวนรุ่นอายุ 6 ปีนะครับทุกคน ต้นนี้ก็ใบแรกเริ่มแก่แล้วนะครับ ต้นนี้ก็จะตัดแต่งกิ่งก่อนเพื่อนนะครับ ใบเริ่มแก่แล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเอาใบชุดสองกัน นี่ใบชุดแรก ใบชุดแรกเริ่มแก่แล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดแขนงด้านในเพื่อกระตุ้นใบชุดสองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยจากตัวหน้าสูงๆก็จะเป็นสูตรเสมอนะครับ เพื่อปรับนะครับ เพื่อปรับให้การทำดอกง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราใส่แต่ตัวหน้าสูงๆนะครับ การที่เราจะทำดอกนั้นค่อนข้างยากนะครับ เพราะตัวหน้าสูงนะครับ จะเอาดอกยากนะครับ เดี๋ยวเขาจะบ้าใบอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใบที่สองเราควรเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเป็นสูตรเสมอเลยนะครับ นี่ใบชุดแรกเราได้มาแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ เราใบเขียวเข้มอีกสักนึงเราก็แต่งแขนงด้านในครับ แต่งแขนงด้านในออกนะครับ เพื่อกระตุ้นใบชุดที่สองนะครับ เพื่อกระตุ้นให้เขาแตกใบชุดที่สองนะครับ ต้นไหนที่แขนงเยอะด้านในต้นนั้นนะครับ ดอก รับรองดอกเยอะนะครับ ต้นไหนมีแขนงเยอะนะครับ ต้นนี้ปีที่แล้วออกดอกแค่ไม่กี่ดอกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นว่าปีนี้เขาจะออกดอกให้ผลผลิตเยอะขนาดไหนทุกคน นี่ครับ ใบชุดแรกของเราได้แล้วทุกคน นี่ครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่ให้ผลผลิตเมื่อปีที่แล้วนะครับทุกคน ดูแขนงนะครับ แขนงลักษณะนี้ก็คือดอกจะดกแน่นอน ดอกจะเยอะนะครับ ดูแขนงด้านใน นี่ครับ แขนงด้านในนะเยอะมาก ลักษณะนี้เวลาเขาเป็นดอกนี่เขาจะดกนี่ ร่องรอยของลูกนะครับ ที่ติดลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับ นี่ครับ ที่ติดลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับ ดูแขนงนะครับ เยอะมาก นี่ใบชุดแรกนะครับ ทำใบให้ใหญ่ให้ใหญ่เข้าไว้นะครับ โรงครัวของเราต้องใหญ่นะครับ ต้องทำโรงครัวให้ใหญ่นะครับทุกคน นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พาเพื่อนมาดูบรรยากาศช่วงเช้าๆของสวนทุเรียนในการทำใบชุดแรกนะครับ นี่ใบเริ่มเพสลาดเริ่มแก่นะครับ เราต้องพ่นยานะครับ เก็บใบให้อยู่นะครับ ทุกคน ในการทำทุเรียนต้องเก็บใบให้อยู่นะครับ ถ้าเก็บไม่อยู่ก็ โอกาสในการทำทุเรียนออกลูกนะก็จะยากนะครับ ถ้าใบน้อยนะครับทุกคน ต้องเก็บใบให้อยู่ 2-3 ชุดก่อนที่จะทำดอก นี่ใบชุดแรกนะครับ ใบหนาเขียวเข้มครับผมก็ประมาณนี้คลิปนี้ก็พาเพื่อนมาดูต้นทุเรียนที่เราจะทำดอกปีนี้นะครับ มีลุ้นด้วยกัน4ต้นนะครับ ทุกคน นี่คือบรรยากาศสวนหลังบ้านของเราเองนะครับ ทุกคน นี่ครับผมก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ช่องเกษตรไทภูด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ช่องเกษตรไทภูจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ ทุเรียนของเราก็ช่วงนี้ก็ใบกำลังสวยเขียวเข้มนะครับ ต้องเก็บใบให้อยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมาบอกว่าผมใช้ยาอะไรในการป้องกันแมลงนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ